สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม 67 นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 6 นะครับเรามาสรุปผลของ วันที่ 3 กันก่อนนะครับลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ 5 และก็ 6 สูตรฟันไปที่ 6 ผล 99979 นะครับในส่วนของเด่น 2 ตัวถือว่าหลุดไปนะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมาที่ 9 หลักร้อยบน หลัก 10 บน แล้วก็ หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ มาเด้งบนล่างนะครับสำหรับเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นที่ 9 และก็ 8 นะครับสูตรฟันไปที่ 9 ผล 99979 นะครับก็เข้ามาที่ 9 หลักร้อยบน หลัก 10 บน หลักหน่วยบน แล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับมาเด้งบนล่างสำหรับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับถึงแม้สูตรหลักจะพลาดไปนะครับสูตรใหม่ก็ยัง มาวิ่งรูด 9 เด้งบนล่างนะครับ ก็อย่างที่ย้ำเสมอนะครับว่าให้นำมาใช้เป็นวิ่งรูด 19 ประตูไว้ก่อนนะครับ ก็ถือว่าแนวทางยังเดินต่อนะครับถึงแม้จะมาแค่วิ่งรูด 9 นะครับในส่วนของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแนวทางของวันนี้กันต่อนะครับในแนวทางของวันที่ 6 นะครับ ก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับก็หวังว่าแนวทางของสูตรหลักเด่น 2 ตัวจะกลับมาเดินต่อนะครับ เรามาเริ่มมาที่เด่น 2 ตัวนะครับของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเด่น 2 ตัวสูตรคำนวณไว้ที่ 7 และก็ 8 สูตรฟันไว้ที่ 7 แล้วก็ให้ระวังเลขเบิ้ลหามไว้นะครับตามสูตรคำนวณมีให้ ระวังเลขเบิ้ลเลขหามไว้นะครับมีโอกาสมาได้ 50% เช่นเดิมนะครับ4ชุดหลักนะครับก็จะมี 78 79 88 แล้วก็ 89 ชุด 3 ตัวนะครับสูตรฟันไปที่ 279 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับสูตรคำนวณที่ 2 5 และก็ 8 เด่น 2 ตัวนะครับ 7 และก็ 8 นะครับ มาชนกับเด่น 3 ตัวนะครับ มาชนกันที่ 8 นะครับตัวชนนะครับ ไม่ชนตัวเน้นตัวฟันนะครับมาชนตัวรองเพราะฉะนั้น เด่น 2 ตัวนะครับ 7 และก็ 8 นะครับมีโอกาสมาได้ทั้งคู่นะครับถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ก็ 50-50 นะครับ ก็สายวิ่งสายรูดก็ให้นำไปใช้วิ่งรูด 19 ประตูทั้ง 7 และก็ 8 ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่ถ้าจะเน้นนะครับ ผมให้เน้นไปที่ 8 นะครับตามตัวชนนะครับ ถึงแม้จะชนตัวรองก็จริงนะครับแต่ 8 นะครับจะชนกันหลายสูตรมากกว่า 7 นะครับ ก็สายวิ่งสายรูดก็ให้เน้นไปที่ 8 รองไปที่ 7 ละกันนะครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่า เหลื่อมล้ำกันเล็กน้อยนะครับทั้งเด็ด 7 และก็ 8 มีโอกาสมาทั้งคู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับอาจจะไม่ชอบตามที่ผมฟันไว้ให้นะครับอาจจะชอบ 7 ก็นำ7ไปใช้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับผมให้เน้นไปที่ 8 รองไปที่ 7 นะครับ แล้วก็อย่าลืมเลขเบิ้ลเลขหามนะครับมีโอกาสมาได้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบก็ให้ระวังกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวผมให้เน้นไปที่ 7989 นะครับให้เน้น2ชุดนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้ว ก็รอง 78 แล้วก็ 88 นะครับสำหรับ ชุด2ตัวนะครับ4ชุดหลักนะครับก็ย้ำเสมอนะครับ ว่าให้นำไปใช้ทั้ง4ชุดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้น ในส่วนของ 79 แล้วก็ 89 นะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับสูตรฟันไปที่ 89 นะครับและก็รองไปที่ 79 นะครับ ให้เน้นไป2ชุดนี้ไว้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าในส่วนตัวชนนะครับไม่ชนตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้ระวังทั้ง 7989 นะครับแต่ถ้าจะเน้นจริงๆนะครับผมให้เน้นไปที่ 89 นะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับก็ให้เน้นตามสูตรฟันนะครับ ก็279นะครับก็ในส่วนตัวนะครับที่ผมให้เน้นไปที่8นะครับก็เปลี่ยนจาก7เป็น8นะครับ3ตัวก็จะได้289นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเน้นไปที่289ไว้ก่อนนะครับและก็รองไปที่279นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆระวังชุด269ไว้ด้วยนะครับ ก็ส่วนตัวก็รู้สึกชอบนะครับเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับในส่วนของ269นะครับ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆนำไปใช้เป็นตัวกันไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็289นะครับรอง279และก็รอง269นะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็ให้เน้นไปที่8ตามตัวชนนะครับ และก็รองไปที่2รองไปที่5ตามลำดับสำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ก็หวังว่าสูตรหลักนะครับจะกลับมาเดินต่อนะครับหลังจากวันที่แล้วพลาดไปนะครับ ในส่วนของเด่น2ตัวนอกเหนือจาก7กับ8นะครับผมให้เพื่อนๆระวังในส่วนของ9ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าในผลล่าสุดนะครับที่ออกตอง9นะครับแล้วก็79นะครับมีโอกาสที่จะยังอยู่1ตัวนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้า9มานะครับอาจจะมาเป็น ในส่วนของ96นะครับถ้า9ยังอยู่นะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นชุด96นะครับสำหรับชุด2ตัวแล้วก็ ชุด3ตัวนะครับอาจจะมา296นะครับยังไงให้ระวังกันไว้ด้วยนะครับก็ให้ไว้เป็นตัวเลือกอีก ชุดหนึ่งนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็มองผ่านแล้วกันนะครับก็เน้นไปที่7กับ8นะครับ เรามาต่อที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่น2ตัวนะครับ สูตรคำนวณที่8และก็1สูตรฟันไปที่8คู่3ตัว2ตัวเช่นเดิมนะครับนำเด่น2สูตรมาจับวินกันเช่นเดิมนะครับ คู่3ตัวนะครับก็จะได้788 781และก็881นะครับจะได้แค่3ชุดนะครับเพราะว่า ทั้ง2สูตรนะครับชนกันที่8นะครับ คู่2ตัวนะครับก็จะได้ 78 71 88 และก็ 81 นะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับสูตรให้เน้นไปที่ 781 78 และก็ 81 นะครับ แล้วก็เหลืออีกชุดหนึ่งคือ 71 นะครับก็ให้ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของเลขเบิ้ลนะครับก็ให้ระวัง 88 ไปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนสังเกตนะครับ 88 จะมาชนกับ ชุด 2 ตัวนะครับ ใน 4 ชุดหลักของสูตรหลักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาเลขเบิ้ลเลขหาม 88 ก็อาจจะมา มีโอกาสที่จะมาได้นะครับถ้าชอบก็นำไปใช้แล้วกันนะครับแต่ตามสูตร คู่จับวินนะครับให้เน้นไปที่ 781 78 และก็ 81 นะครับ สำหรับ 8 และก็ 1 นะครับผมให้เน้นไปที่ 8 นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตก็ จะเห็นนะครับว่า 8 นะครับชนกันทั้งเด่น 2 ตัวสูตรหลัก แล้วก็เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวของสูตรหลักนะครับเพราะฉะนั้น 8 ก็จะมีโอกาสมามากกว่า 1 นะครับเพราะฉะนั้นสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ให้เน้นไปที่ 8 รองไปที่ 1 นะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับก็เน้นตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับ781 78 และก็ 81 นะครับ ในส่วนของ 78 นะครับ และก็ 81 นะครับมาชนกับชุด 2 ตัวของสูตรหลักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่ 2 ตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สรุปให้ครบถ้วนนะครับทั้ง 2 สูตรนะครับก็หวังว่า แนวทางจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ในทุกๆคลิปของทางช่องเราไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วกันนะครับเพื่อจะไม่พลาดในทุกๆคลิปที่ทางช่องเราลงไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ